แล้วเขาจะตื่นเหรอฮะเขาตื่นเที่ยง
เดินเข้าไปในศาลา เดินเข้ามาด้วยน้ำตากราบพระสามครา แล้วก็พูดว่า เดี๋ยวป้าตีด้วยกระโถนเลย อยากวอนให้เธอกลับมาให้เป็นเหมือนดังสัญญา ที่เธอเคยพูดว่าเราจะไม่ลา ลา แต่แล้วก็มาทิ้งกันสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ทำไมคนที่รักสุดท้ายต้องจากกันทำไมเป็นอย่างนั้นผมยังไม่เข้าใจหรือผมไปทำกรรมอะไรไว้ เคยไปทำอะไรใครที่ไหน หลวงพ่อยิ้มตอบผมว่าองค์ว่าศาสดาเคยตามหาว่าทุกข์นั้นมาจากที่ใดขอให้ยอมลองทดลองดูจะรู้ว่าคืออะไร นายยอมลองลืมตานานๆสัก5 นาทีแล้วไม่ต้องหลับตาเลยสักวินาทีถึงแม้ว่าลมจะแรงเท่าไรกลั้นใจให้ดีนะโยมนะโยมให้ฝืนยัดยืนไว้นะโยมเป็นไงเหนื่อยไหมที่ไม่หลับตาทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องโรยลาถ้าไม่ลืมตาสุดท้ายก็ต้องหลับตาก็เพราะว่าฝืนเลยมีน้ำตา ทำไมคนที่รักสุดท้ายต้องจากกันทำไมเป็นอย่างนั้นผมยังไม่เข้าใจหรือผมไปทำกรรมอะไรไว้ เคยไปทำอะไรใครที่ไหน หลวงพ่อยิ้มตอบผมว่าองค์ว่าศาสดาเคยตามหาว่าทุกข์นั้นมาจากที่ใดขอให้ยอมลองทดลองดูจะรู้ว่าคืออะไร นายโยมลองลืมตานานๆสัก5 นาทีแล้วไม่ต้องหลับตาเลยสักวินาทีถึงแม้ว่าลมจะแรงเท่าไรกลั้นใจให้ดีนายโยมนายโยมให้ฝืนยัดยืนไว้นายโยมเป็นไงเหนื่อยไหมที่ไม่หลับตาทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องโรยลาเมื่อพี่ลืมตาสุดท้ายก็ต้องหลับตาก็เพราะว่าฝืนเลยมีน้ำตา รักเธอเท่าไรไม่ว่ายังไงก็ต้องจากลาทุกสรรพสิ่งดับไปเป็นธรรมดา โอ้โอ้ เอ้ย ว้าว เฮ้ย เอ้ยเอ้ย ได้เข้าใจที่ศาลา ได้เข้าใจด้วยสองตา รักเท่าไรก็ต้อง จากลา
เสียงตบมือให้อาจารย์เล่าคนตื่นเที่ยงด้วยนะฮะ โอ้โห สวัสดีฮะอาจารย์สวัสดีฮะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าอาจารย์จะมาด้วย
ก็มา
ครับผม
อันนี้ใครอ่ะ
เอ้า น้องอาจารย์เบียร์ไง
เอาเหรอ
เออ
อันนี้น้องอาจารย์เบียร์เหรอ
ใช่
เอาทำไมไฟเขาดับแล้วครับ
<laughs>
อันนี้น้องอาจารย์เบียร์
อ่าฮะ
อาจารย์
อันนั้นเขาอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม
อ่าฮะ
อันนี้อาจารย์เล่าคนตื่นเที่ยง
โจ
จ้ะ
เล่าธรรมะไง
ใช่
เล่าธรรมะไป
เราจะมาให้ฟัง
ใช่
ว่าธรรมะนี่มันเป็นยังไงบ้าง
คนเราต้องมีศีลห้าใช่ไหมอาจารย์
ศีลห้านี่ก็ต้องยึดถือเอาไว้ในใจมากๆปานาเขาว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่านอกวัดอันนี้ก็ไม่เป็นไร
ศีลห้าเขาว่าไงบ้างฮะ สาธุ
อทินนาเขาว่าห้ามลักทรัพย์แต่ตำรวจไม่จับอันนี้ก็ไม่เป็นไร
แน่นอน
สาธุ
มุสาเขาว่าห้ามพูดเท็จแต่ถ้าพูดสำเร็จอันนี้ก็ไม่เป็นไร
สาธุ
สุราเขาก็แปลว่าเหล้าแต่มีตังซื้อเขาอันนี้ก็ไม่เป็นไร
ใช่
กาเมเขาว่าห้ามเล่นชู้แต่ถ้าผัวเขาไม่อยู่
เอาไงดีอาจารย์
แหมก็ล่อแม่งไปเลย
เฮ้ย
จะล่อได้ยังไงล่ะเธอจะพูดกลับไปเดี๋ยวป้าตีด้วยกระโถน
แน่
นี่อาจารย์นี่จะมาโหดอะไรพอดีไลฟ์สดมีFC
นี่
ถามมาในคอมเมนต์ว่า
ว่าไงฮะ
ว่าไงจ๊ะ
อาจารย์ครับ ตอนนี้หน้าบ้านผมมีเสาไฟฟ้าอยู่ควรจะทำยังไงดีครับอาจารย์
อ้าวจะไปยากอะไร มึงก็รื้อบ้านออกก็เหลือเอาแต่เสาไฟฟ้าเอาไว้
โอ้โหเฮีย
อะไร
สายฟ้าอันเดียวนี่ถือกันรื้อบ้านเลยเหรอ
อ่าฮะ
นี่ต้องรื้อบ้านกันเลยเหรอ
มันจะไปยากอะไรล่ะเสาไฟฟ้ามันก็อยู่ของมันดีๆ
เออ
มึงก็เดินข้ามไปก็ข้ามมาก็อ้อมมันไปแค่นั้นเอง
อ่า
มันจะไม่ได้เปลืองน้ำมันอะไรแค่ไหนถามมากถามวุ่นวายเดี๋ยวป้าตีด้วยกระโถนไอ้เหี้ย
เออ ได้
อ่า
เออ
อาจารย์ครับ
อะไร
พอดีจะมาเที่ยวชายคาครับ
อ่ะฮะ
อยากจะรู้ว่าระหว่าง Black Label กับ Regency ผมจะซื้ออะไรมากินดีครับ
ก็แล้วแต่คุณคุณอยากจะกินอะไรก็แล้วแต่คุณ เรื่องเหล้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยรสชาติมันก็แตกต่างกันไป
เหรอ
จะแดกเหี้ยอะไรแม่งก็เมาทั้งนั้นแหละ
<laughs>
ไม่ต้องไปเรื่องมากไม่ต้องไปเรื่องอะไร
อ๋อเมากันหมด
กิน อะไรมันก็เมา
เหรอ
คนเรามันเป็นธรรมดากินที่ปากมันก็เมาที่ขา ถามพี่อะไรมากมายเดี๋ยวมาตีด้วยกระโถน
เออ มันกินที่ปากมันจะไปเมาที่ขาได้ไงล่ะอาจารย์
เออแล้ว
อะไรนะ
มันเป็นยังไงไอ้กินที่ปากแล้วไปเมาที่ขา
อ่ะมึงไม่เคยเห็นคนที่มันเมาเหรอ
คนเมาเป็นไงอ่ะ
คนเมามันกินที่ปากแต่เวลาพอมันเมาปุ๊บเนี่ย
เออ ไปเมาที่ขา
มันก็เมาที่ขา
มันเป็นยังไงวะ
มันก็เมาอย่างนี้ไง
อ๋อถึงว่าสิเดินตุ้มปัดตุ้มเป๋ทีเดียว
ถามอะไรมากมายเดี๋ยวมาตีด้วยกระโถน
เหรอ
แน่
อ่ะ
และมีคนถามด้วยเขาบอกว่าอาจารย์คะ
ว่าไง อ่าฮะ
หนูมีผัวหลายคนเหลือเกิน
อ่า
ไม่รู้ว่าจะเป็นเวรกรรมที่เคยสร้างไว้หรือเปล่าจะทำยังไงดีคะอาจารย์
มันก็เป็นสิ่งที่มันดีอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยมีผัวหลายคนดีเหรอ
อะไรอ่ะ
ดีเหรอ
อ้าวมันก็เป็นคนที่มันมีชอบเราคนที่ชอบเราอย่างเงี้ยมันก็ดีอยู่แล้ว
อ๋อนี่กูเพิ่งรู้
มันจะได้ไม่เหงาใช่ไหมอาจารย์
มันก็ได้ไม่ต้องเหงาไงเอา
เออ
เออ
มาแล้วคิดดูดีๆถ้าเป็นคนขี้เหร่อย่างเงี้ย
เออ
เออ
มันก็ไม่มีใครมาชอบเรา
โอ้ยถึงว่ามีอาจารย์มีผัวเยอะมากเลย
เออ
ใช่มันก็ชอบไอ้เหี้ย
อ่า
อาจารย์บอกดี
อาจารย์ไม่มีเมีย
อาจารย์ไม่มีเมีย
เหรอ
คนเราเนี่ยมันมีเสน่ห์มีแต่คนชอบมีแต่คนรักมันก็ดีอยู่แล้ว
ใช่
อย่างกับคนขี้เหร่เห็นไหมเนี่ย
เออ
ไปทำอะไรก็ไม่มีใครชอบไม่มีใครรัก
ครับ
เดินในซอยเปลี่ยวๆแก้ผ้ามันก็ยังปลอดภัย
เออ อันนี้เป็นข้อดี
นี่พอดีลูกค้าเขามาเที่ยว
มันก็ดีใช่
ชายคาเขาบอกว่าอยากจะสั่งอาหารทานนึกไม่ออกจะสั่งอะไรดี
เอ้ยสั่งไอ้นี่ดีไหม
เอาเลย
ไก่เขาเรียกว่าอะไรนะไก่ทอดสมุนไพร
กินอะไรนะ
ไก่ทอดสมุนไพร
โถไอสัตว์ไม่มีความคิด
เออ เอาทำไมอ่ะ
กินอะไรไก่กินไก่แล้วเนี่ยประเทศชาติเขาจะกินไข่ยังไงกินไก่ถ้าไก่มันสูญพันธุ์ไปเนี่ยไก่มันก็ตายไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว
เออ
ไข่แล้วไข่มันจะกินไข่ได้ไก่มันจะออกไข่ได้ยังไงถามไม่มีความคิดเดี๋ยวมาตีด้วยกระโถน
เออ
เอาไอ้เหี้ยผิดตรงไหน
มึงนี่ไม่ใช้ความคิดเลย
ไม่มีความคิดเลย
กินอันนี้ดีกว่าอาจารย์กินแบบว่าเป็นแบบปลาช่อนแปะซะ
ไม่มีไก่นะ
ไม่มีไก่เป็นปลาช่อนแปะซะ
อ่ะฮะ กินอะไรนะ
ปลาช่อนแปะซะ
โถไอ้ควาย
ฮะ
เอาทำไมอาจารย์
กินปลาเนี่ยกินปลาพวกไอ้ลูกข้องเนี่ย ที่มันจะอยู่ยังไงไปพากลูกพากแม่เขาเนี่ย
เอา
เหมือนกับมึงเนี่ยมีเมียแต่ละคนทิ้งเขาหมดไอ้เหี้ย
เออ
อ่ะ
อ๋อไอ เอาปลามากินเดี๋ยวมันไม่มีไปอยู่กับลูก
เอาปลามากินเนี่ยลูกที่มันเป็นไอ้ลูกข้องเนี่ยมันจะอยู่กับใคร
งั้นเปลี่ยนเมนูก็ได้เอาแบบไม่เอาสัตว์ไม่เอาเลย
มึงนี่ไม่มีความคิด ไม่เอาเลย
งั้นเปลี่ยนเป็นยอดมะพร้าวอ่อนผัด น้ำมันหอย
เป็นมังสวิรัติใช่ไหม
ยอดมะพร้าวอ่อนผัดน้ำมันหอย
ยอดมะพร้าวอ่อนผัดน้ำมันหอย โถไอเด็กเฮีย
เอาทำไมอ่ะ
กินยอดมะพร้าวอ่อน และไอคนที่เขาปีนเนี่ย ถ้ามันพลัดตกลงมาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ทำไม
ลูกเมียเขาจะอยู่ยังไงลูกเมียเขาจะไม่มีความคิดโถเดี๋ยวมาตีด้วยกระโถน
เอาเหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้เจ็บคอแล้วกัน
เอางี้กันอาจารย์
นะอะไร
ผมไม่กินยอดน้ำมันหอยแล้ว
อ่ะฮะ
เดี๋ยวต้มมาม่ากินสัก2ห่อแล้วกัน
อะไรนะ
ต้มมาม่ากิน2ห่อแล้วกัน
โถไอ้จังไร
โอ้ย มันกินมาม่าดีแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อดีแล้ว
กินมาม่าดีแล้ว
เออ
โอ้แม่งพูดเสียงแห้ง
ครับ
น้อง
อะไรอ่ะ
เอาน้ำมาให้กินสักขวดนะ
น้ำคงจะเป็นโค้กได้ไหม
อะไรนะ
โค้กดีป่ะ
โค้กได้ อ่ะฮะกินโค้กเอาเฮียกินโค้กแล้วโค้กสากจะอยู่กับใคร
ว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่โคกแบบนั้นบ้าเหรอ
โค้ก
เอาเหรอ
ไม่ใช่โครกกระสาก
อ่ะฮะ
อาจารย์เปลี่ยนจากโค้กเป็นแบบเบียร์เย็นๆสักแก้วดีไหม
อะไรอ่ะ
เบียร์เย็นๆสักแก้วหนึ่ง
ไหนโต๊ะไหนเขาจะให้หรือเปล่า
เอานี่ไงนี่น้องสองคนเนี่ย
อ๋อนี่สองคนนี้
ไหนนะเนี่ยเหรอ
น้องน้องฮะ
อ่ะฮะ
น้องมันหนาวขนาดนั้นเอาผ้านวมสักผืนนึงไหม ร้านเราก็แอร์เย็นเย็น
อ่าฮะ
แสดงว่าน้องขาดความอบอุ่นนะสิ
อ่าฮะ
อ๋อ
แสดงว่าอย่างเงี้ยเป็นคนโสด
เหรอ
ดูรู้เลย
รู้ได้ไงอ่ะ
คนโสดขาดความอบอุ่นขาดความอบอุ่นใช่ไหมน้องมาแล้ว
จะ เอาอีกแล้วไอ้นี่เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
น้อง อย่าไปยุ่งกับมันเลยไอเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า
ยังไง
เป็นคนที่ไวมาก
เป็นคนที่ไวมากอ๋อไวทางความคิด
อ่ะฮะ ไม่ทางไวทางความที่มันเสร็จไว
<laughs> ขอบคุณเบียร์ที่มอบให้กับอาจารย์ด้วย
คนอะไรไม่รู้นับ1 ถึง 8กับแป้ง
เบียร์อะไรอ่ะ
เบียร์ฟรีไงเฮีย ถามได้
หมดแก้วเลยอาจารย์
หมดแก้วละ แม่เป็นเบียร์ซะด้วยถ้าเป็นเหล้าเนี่ยอาจารย์ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลย
อันนี้ถ้าบอกแบบตรงๆเลยนะ
ยังไงอาจารย์
เป็นไง
อันนี้ถ้าเป็นตึกเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์ไม่น่าที่จะเช่าอยู่เลยนะ
ไม่น่าเช่าอยู่เหรอเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ ก็มาดูเด็ดตั้งแต่ชั้น1ยันชั้น
เป็นไงอาจารย์
9 ไม่มีเฟอร์นิเจอร์สักห้องเลย
ชนแก้วกับลูกศิษย์หน่อย ชนแก้วทำอะไรจะทำอะไรทำ
ทำอะไร
ชนแก้วไงอาจารย์
จะทำไมนะ
ชนแก้ว
จะชนทำไมจะชนทำไม
ทำไมอ่ะ
ฮะจะชนทำไมก็นั่งกินก็นั่งกินของเธอไปฉันก็กินของฉันโถไม่มีความคิดเดี๋ยวมาตีด้วยกระโถนเลย
เขาชนแก้วจะไปตีกระโถนแล้ว
เอาไปชนแก้วชนแก้วหน่อย
ชนได้อาจารย์ ชนนิดนึงครับ
ไอ้เฮียนี่เรื่องมากทำเฮียอะไรก็ได้สัตว์ ขอบคุณด้วยฮะ
ขอบคุณน้องด้วยที่ร่วมติ๊งตองกับพวกเราด้วย ขอบคุณน้องเขาด้วยนะฮะขอบคุณเบียร์เฮ้ย
กระโถนไอ้เหี้ยมึงกินอันนู้นสิ
อะไรนะ
อาจารย์
แก้วฝั่งนี้กระโถนฝั่งนู้น
อ๋อ
ถือหลายมือแล้วก็สับสนเลยเนี่ย
มันบัง
ป้า
ก่อนที่อาจารย์จะกินหมดแก้วเนี่ย
ยังไงอาจารย์
อาจารย์ถามตรงๆเลย
ถามได้
เดี๋ยวเราจะไปเล่นต่อที่สายไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเล่นต่อ
ใช่ตรงเลียบด่วนนะ ก่อนถึงตลาดเลียบด่วนนะ
เป็นไงวะ
มีด่านไหมวะ
ไม่มีหรอก
อ๋อไม่มีนะ
กินได้เลยอาจารย์ รสชาติเป็นไงอาจารย์รสชาติเป็นไง
อร่อย
นี่อาจารย์เบียร์ไม่ได้โชเล่บ้าเหรอ
นี่ก็ขอบคุณอาจารย์เบียร์ด้วยวันนี้ที่มาแจม
จ้ะ
ครับ
นะฮะฝากใช่อาจารย์เบียร์ฝากคอนเสิร์ตหน่อย
อ่าฮะ
จะมีคอนเสิร์ตบุ๊กสุปการ
บุ๊กสุภการ
ครับ
มาดูกันให้ได้เลย
วันที่
วันที่เท่าไหร่วะเฮ้ย
เฮ้ยทำไมเปิดช้าล่ะทำไมเปิดช้าล่ะฝั่งนู้นอะ
เปิดช้าได้ยังไงคนเราทำงานมันก็ต้องทำงานให้มันไว
นี่ไง
ทำงานปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเขาจะได้ค่าจ้างเขาจะได้ให้เราไวๆ
เนี่ย
มึงทำงานช้างี้โธ่เดี๋ยวว่าเฟี้ยงด้วยกระโถน
เป็นไง ไอ้นี่เอะอะตีด้วยกระโถน
ตีแม่งหมดเลย
เสาร์ที่19
เสาร์ที่19ตุลานี้จะเจอกันแน่นอน
ตุลาคม ครับผมเจอแน่นอนบุ๊กสุปการ
บุ๊กสุปการ
เป็นไง
เป็นไงอาจารย์
มันอะไรมาติดคอมีเบียร์สักแก้วไหม
เฮ้ย พอแล้วล่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขยับจังหวะดีกว่าเชิญอาจารย์ไปพักก่อน
ได้จ้ะ
อ้าวยาวไปยาว